สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะป้าแมวสวัสดีปีใหม่ แล้วขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ส่งคำอวยพรมาให้ป้าแมวและครอบครัวป้าแมวป้าแมวก็ขอส่งคำอวยพรนี้กลับไปหา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์
ทำงานไม่จริงไม่จังใช่ไหม
ทุกประการในปีใหม่นี้นะคะ และทุกๆปีไปขอให้ทุกท่าน สมความปรารถนาที่ต้องการทุกประการค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีมาฝากค่ะ วันนี้เห็นหน้าป้าแมวแล้ว เป็นยังไงบ้างคะป้าแมวก็แก่ลงขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วเนาะวันนี้ป้าแมวมีบอนสีมาฝากนะคะ พี่ๆทุกท่าน นี่ป้าแมวนั่งครึ่งตัวนะคะ นี่ป้าแมวก็เป็นบ้านเช่าที่ป้าแมวเช่าอยู่นะ ไม่ใช่บ้านของป้าแมวเองค่ะป้าแมวเช่าอยู่นะคะ อ่า วันนี้ป้าแมวมาขายบอนสี หาตังค์อยากจะซื้อแพมเพิร์สให้แม่สักห่อใหญ่ๆ เพราะตอนนี้แม่ใช้แพมเพิร์สเปลืองมากนะคะ ป้าแมวก็ไม่มีอะไรนอกจากเอาบอนสีนี่แหละมาขายให้ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บอนสีตัวนี้นะคะ เอาที่ค่าส่งเหมาเหมาของป้าแมวนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาของป้าแมวเจ็ดสิบบาทค่ะนะคะ กี่กระถางก็ได้เจ็ดสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวป้าแมวมาขอเริ่มต้นนี้ก่อนนะคะ ที่ป้าแมวคัด คัดทำแม่พันธุ์ตอนนี้คือแม่พันธุ์ก็คือจะไม่ได้ทำแล้วล่ะ เพราะว่าต้องเอาออกมาขายให้หมดนะ เพราะว่าต้องอยู่กันสองคนกับแม่เนาะ แล้วถามบางคนถามว่าแฟนไปไหน แฟนของป้าแมวเขาก็ช่วยป้าแมวอีกทางหนึ่งแต่ว่าค่าใช้จ่ายอ่ะสามร้อยต่อหนึ่งวัน บางทีก็สองร้อยต่อหนึ่งวันนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่แพนด้ามาอีกแล้วแพนด้าอ่ะ <laughs> ดูสิคะกอดป้าแมวอ่ะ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 ดูสิอ้าวเดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาแพนด้าสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี กับแม่ก่อน หันหน้ามางี้หันหน้ามางี้อ่าไหนลูกไหนอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อน สวัสดีค่ะ แม่แม่ทุกท่านแพนด้าก็น้องๆก็ขอบคุณเนาะที่ เอฟ ซี ทุกท่านส่งขนมมาให้แพนด้ากับน้องๆ แล้วก็ส่งยามาให้นะคะ แม่แม่เนาะแพนด้าเนี่ยจะเป็นคนที่น่ารัก เป็นน้องที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีน้องๆอีกอีกหลายตัวเห็นข้างหลังมอเตอร์ไซค์ป้าแมวค่ะเขาจะน่ารักมากๆค่ะแพนด้านะคะอ่ะแพนด้าลงไปกอด <laughs> ดูสิค่ะ มามามาพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมาพอแล้วแม่ขายของก่อนนะค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นนี้ก่อนค่ะ ต้นนี้เป็นยักษ์สิงหนนะคะ กัดสีแล้วแบบนี้นะคะ ในกระถางนี้ ได้ไปสองต้นนะคะ เป็นไม้ที่สร้างหัวทั้งหมดแล้วค่ะ ความความสูงของเขาก็ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะคะ วันนี้เห็นหน้าป้าแมวแล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะป้าแมวขายให้ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทนะคะ ยักษ์สิงหนค่ะนี่เนาะป้าแมวก็ทำไม่เป็นนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลองลองทำดูนะคะอ่ะมียักษ์สิงหนทั้งหมดอยู่อ่ามีอยู่สิบกระถางนะคะ แม่แม่สิบกระถางนะคะ แล้วก็ต่อมายักษ์สุชาดาค่ะอันนี้ตระกูลยักษ์นะคะ ยักษ์สุชาดาในกระถางนี้จะมีสองต้นมีกระถางเดียวนะคะ มีกระถางเดียวค่ะ ก็เอาไปห้าสิบบาทจ้ะไม่มีแล้วค่ะ ยักษ์สุชาดานะคะ มีกระถางเดียวค่ะห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็มาต้นนี้ค่ะแพนด้า ต้นนี้นะคะพี่ๆนางเกาสุริยานะคะเป็นบอนเก่าป้าแมวคัดเอาที่มีสองต้นมาขายให้เลยนะคะนางเกาสุริยาสูงคุณนี่นะคะความสูงของเขา ประมาณไม้บรรทัดนะคะ ป้าแมวไม่ห่อตุ้มนะคะห่อยกกระถางแบบนี้ไปเลยนะคะส่งให้เป็นแบบกล่องนะคะอันนี้ก็ขอห้าสิบบาทนะคะนางเกาสุริยาจ้ะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะห้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะบางบางกระถางก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็เขาก็กัด กัดสีมาแล้วนะคะนางเกาสุริยาในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะนะคะ ต่อมาค่ะเป็น ทศกัณฐ์ค่ะยักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยค่ะเขาจะมีสีแบบนี้แล้วนะคะสีแบบแบบนี้แล้วเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะเริ่มเริ่มออกลูกมาแล้วเนาะรากเดินทะลุทุกกระถางนะคะ นี่นะคะ ยักษ์ทศกัณฐ์ในกระถางเนี่ยมีสองต้น สองต้นนี้ป้าแมวก็ขออยู่ที่ ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทค่ะยักษ์ทศกัณฐ์เอาไปห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะเขาเริ่มกัดสีมาเอ้าเดี๋ยวของแม่พังหมดเลยนี่นะคะเขาเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะยักษ์ทศกัณฐ์นะคะแม่แม่ อันนี้ความสูงของเขาก็ประมาณ อ่า ครึ่งไม้บรรทัดต้นนี้นะคะครึ่งไม้บรรทัดนะแต่ว่า ดูรากเขาสิคะทุกต้นอันนี้ป้าแมว คืออยากเก็บไว้ทำพันธุ์แต่ว่าเก็บไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะ นะก็ต้องต้องเอามาให้พี่ๆช่วยเอฟไปนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะพี่ๆจ๋านี่นะคะ เบอร์โทรของป้าแมวเบอร์โทรของป้าแมวนะคะ ป้าแมวก็เตรียมเบอร์โทรไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะป้าแมวก็ตั้งกล้องไม่เป็นนะ กลับหัวไหมเนี่ยนี่ค่ะ อาจจะกลับหัวไหม ศูนย์หกสี่สามหนึ่งเก้าสามสี่หนึ่งสามอาจจะเป็นตลกตลกสักหน่อยเนาะป้าแมวไม่เคยทำแบบนี้เลยนะคะ ลองหัดหัดดูค่ะ ศูนย์หกสี่สามหนึ่งเก้าสามสี่หนึ่งสามค่ะ นะคะต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นม้าสีหมอกค่ะ ม้าสีหมอกบางท่านก็ถามว่าป้าแมวกัดสีเป็นยังไงนี่นะคะกัดสี มีอยู่สองกระถางค่ะ นะคะสองกระถาง กระถางนี้น้องกำลังขึ้นมานะคะถางนี้มีถางนี้มีสามต้นนะอันนี้มีเอาไว้เลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะก็ให้กระถางละห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ นะคะส่วนม้าสีหมอก ส่วนมาด้านนี้ค่ะ รัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะมีกระถางเดียวค่ะกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะรัตนสินค่ะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะความสูงของเขาก็ครึ่งไม้บรรทัดรัตนสินชายชนเนี่ยเขาจะสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ถางนี้ขอเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นบอนเก่าค่ะ นางมนโทค่ะ นะคะ นางมนโทในกระถางนี้มีต้นเดียวค่ะ ต้นสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วต้นนี้ขายร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นางมนโทนะคะ อยู่ในกระถาง หกนิ้วค่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยทำไมมันดื้อกันจังเลยไปได้ไกลๆหนี ดื้อมากๆค่ะ ต่อมานะคะ พี่ๆนี่เป็นนาลีบูรพาค่ะ นี่นะคะ นาลีบูรพาในกระถางนี้ อันนี้มันไม้ไม้มีหัวแล้วนะคะ ไม้มีหัวเนาะมันยุบไปต้นหนึ่งนะคะ ยุบไปต้นหนึ่งนะคะไอ้จริงกระถางนี้มันจะมีอยู่สามต้น เออก็สามต้นนะคะ มีสามต้นนะ นี่นะคะ นาลีบูรพาค่ะ อันนี้ป้าแมวขออยู่ที่ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ นาลีบูรพานะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะแม่แม่นี่ป้าแมวเลือก กระถางใหญ่ๆเอามาให้เลยนะไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ เห็นนะคะ เอาคลิปแบบกัดสีมาเลย นินอายาลาค่ะนี่นะคะ นินอายาลาแบบกัดสีสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่นะที่แม่แม่ซื้อจากป้าแมวไปยังไม่กัดสี แต่ป่านนี้ป้าแมวคิดว่าน่าจะกัดสีแล้วเนาะ นะคะ นินอายาลากระถางนี้ ป้าแมวไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยกระถางนี้ นะคะป้าแมวให้อยู่ที่สองร้อยบาทค่ะนี่นะคะ กระถางนี้นะคะสองร้อยบาทจ้ะมีมาสองกระถางค่ะสองกระถางนะคะ สวยๆจ้ะ นี่นะคะ อีกกระถางหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะแม่สีเขาจะกัดสวยมากกว่านี้นะคะ นินอายาลานะหลอดใหม่มาก็สวยมากๆเลยค่ะ มีมาให้สองกระถางนะคะ ชอบกระถางไหนบอกป้าแมวนะคะอีกกระถางนู้นสีเหลืองกระถางนี้สีดำนะคะ นี่นะคะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะ นินอายาลาจ้ะ ต่อมาเป็นหยาดฝนค่ะนี่นะคะ แม่แม่ในกระถางนี้มีสองต้นแบบนี้นะ นะคะนี่กระถางสองต้น ความสูงของเขาก็เกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ หยาดฝนนะคะเวลากัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะ หยาดฝนนี่ป้าแมวขายให้สามสิบบาทนะนะคะ กระถางละสามสิบบาทค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะรากเดินทะลุแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพญาพันวังค่ะ พญาพันวังนะคะ ในกระถางนี้ก็มีสองต้นค่ะพญาพันวังป้าแมวขอห้าสิบบาทนะคะพญาพันวังจ้ะ เวลากัดสีมาจะแดงแล้วก็จะออกเป็นเม็ดลายๆนะคะพญาพันวังจ้ะ ขอห้าสิบบาทนะคะ นี่ความสูงเขาก็ ไม้บรรทัดนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ ดูดูนะคะ ความสูงของเขานะ นี่นะคะพญาพันวังค่ะ ต่อมาเป็นหงสุวรรณค่ะ เวลากัดสีจะสวยมากค่ะหงสุวรรณนะคะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะรากทะลุกระถางนะคะ ป้าแมวขออยู่ที่บางบางอันก็ ต้นก็ครึ่งไม้บรรทัดอันนี้ก็เกือบไม้บรรทัดนะคะหงสุวรรณนะเกือบไม้บรรทัดนะคะ บางต้นจะก็จะได้จะได้แค่แค่หลอดเขานะคะบางต้นก็จะมีแค่หลอดนี่นะก็เอาสามสิบบาทนะคะหงสุวรรณจ้ะนะคะราก เดินดีทะลุกระถางแล้วนะ ค่ะยักษ์พิเภกค่ะนี่นะคะสีเริ่มมาสวยแล้วมีเหลืออยู่กระถางเดียวแล้วค่ะยักษ์พิเภกนะคะมีต้นเดียวต้นนี้ป้าแมวขออยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะกระถางห้านิ้วจ้ะ ยักษ์พิเภกนะคะแม่แม่นี่นะคะสีสวยค่ะต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่ อ่าเอาไป เก้าสิบบาทค่ะ นะคะแม่แม่ถามว่าป้าแมวมีปลายทางไหมมีนะคะปลายทางมีค่ะ แล้วแล้วป้าแมวอยากซื้อแพมเพิร์สให้แม่ทำไงก็มีพี่ๆบางท่านเขาก็โอนมาให้ป้าแมวเนาะแล้วส่วนที่ว่าเป็นปลายทางป้าแมวก็รอรอเงินจากไปรษณีย์เข้าให้ป้าแมวค่ะนะคะคือ แพมเพิร์สแม่ใช้เยอะมากนะแต่ป้าแมวก็ต้อง บางทีก็ ไม่มีจะเปลี่ยนก็ให้ไอ้ที่เก็บพื้นเก่าใช้ไปก่อนแล้วรุ่งขึ้นก็ คอยหาตังค์ซื้อให้แม่ใหม่เนาะค่าใช้จ่าย ของป้าแมวมันก็ลำบากจริงๆนะคะพี่ๆ ต่อมาด้านนี้ค่ะ กวนอูนะคะกวนอูเนี่ยสูงได้ไม้บรรทัดนะคะแม่แม่สูงได้ไม้บรรทัดเนาะ นี่นะคะกวนอูป้าแมวขออยู่ที่ เอาไปรวมฟอร์มกอเลยนะคะเอาไปรวมฟอร์มกอนะ ป้าแมวขออยู่ที่นี่นะคะมีอยู่สองสองต้นค่ะนี่นะคะสองต้น ขอกระถางละสี่สิบบาทค่ะกวนอูนะคะสี่สิบบาทค่ะ สวยมากนะคะกวนอูจ้ะ มีอยู่สองกระถางค่ะหมดแล้วค่ะ ขายหมดเลยแล้วพี่ๆทุกท่านที่สั่งป้าแมวมาบอนสีป้าแมวก็เริ่มส่งตั้งแต่วันเสาร์มานะคะศุกร์เสาร์ นะคะแล้วมาวันจันทร์ค่ะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่ส่งล่าช้าจ้ะแล้วยังมีใบช้ำฉาคือเป็นใบล้วนๆนะคะ ค่ะป้าแมวยังมียักษ์รณพักษ์เหลืออีกกระถางหนึ่งนะคะนี่นะคะสีมาสวยแบบนี้เลยนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะนี่นะคะสองต้นนะยักษ์รณพักษ์ค่ะสวยๆแบบนี้เลยความสูงของเขาเนี่ยได้ไม้บรรทัดแล้วนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะ นะคะห้าจุดห้านิ้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ส่งยกกระถางเลยนะคะยักษ์รณพักษ์นะคะ ป้าแมวขายให้ เอาไปเหลือกระถางเดียวแล้วค่ะสุดท้ายนะหลอดใหม่ออกมาเนี่ยเขาก็จะสีสวยกัดสีเหมือน ใบนี้เลยนะคะยักษ์รณพักษ์นะคะนี่นะยักษ์รณพักษ์ค่ะ กระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มีสองต้นนะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะมีกระถางเดียวนะคะยักษ์รณพักษ์ค่ะ ต่อมา สีกาญจนานะคะสีกาญจนาเจนสองนะคะพี่ๆหลอดใหม่มาก็สวยนะคะนี่นะป้ายสวยๆแบบนี้เลยสีกาญจนาอยู่ในกระถาง ห้านิ้วค่ะ มีสองต้นนะคะ มีสองต้นนี่นะคะ สีกาญจนาจ้ะมีสองต้น มีสองกระถางนะคะ แต่ส่วนกระถางนี้มีสีบุรีรัมย์คู่ไปด้วยค่ะ นะคะป้าแมวก็ขายให้เท่ากันนะ กระถางละ เก้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะเก้าสิบบาทจ้ะมีสองกระถางค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ยักษ์กัดสีและสวยมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะสีของเขา สีของเขาจะสวยมากกว่านี้นะคะ ไม่ได้อยู่แค่นี้นะ อ่ายักษ์อินทรชิตจ้ะหน้าทองนะคะ นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ มีมีน้องออกมาแล้วนะมีสองต้นความสูงของเขาเห็นนะคะ ไม้บรรทัดค่ะหนึ่งไม้บรรทัดขึ้นไปแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ อันนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีกระถางเดียวค่ะ กัดสีแบบนี้นะคะ มีกระถางเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ยังไงโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ แล้วก็ยังสุดท้ายค่ะ มีไก่ตัวงาม กระถางนี้มีต้นเดียวค่ะ กระถางนี้ได้ไปสี่ต้นเลยค่ะ พี่ๆซื้อไปเลี้ยงฟอร์มกอทั้ง ซื้อหมดนี่เลยนะคะ ไก่ตัวงามคู่นี้ป้าแมวขายให้ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะสองกระถางนะคะ ขายให้เจ็ดสิบบาทค่ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสี เท่านี้ค่ะ มาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่วยช่วยกดติดตามป้าแมวด้วยนะคะ แล้วก็ ช่วยกดแชร์บอกต่อด้วยนะคะ มาช่วยป้าแมวซื้อบอนสี ส่วนใบช้ำฉาของป้าแมวมีใบล้วนๆเป็นใบล้วนๆนะคะ นี่นะคะ ใบช้ำฉาของป้าแมวจะเป็นใบล้วนๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คืออ่าธรรมชาติหมักมาให้แล้วนะคะพี่ๆนี่นะคะ โลละยี่สิบบาทนะคะ โลละยี่สิบบาทเนาะซึ่งว่าป้าแมว ก็เลือกไม้ เศษไม้แบบนี้ออกให้แล้วนะคะ แบบนี้ไม่มีไปให้นะคะ นี่ป้าแมวไปคัดแยกแบบนี้ออกนะคะ ไม่มีไปให้นะคะ นี่คือคัดแยกออกหมดแล้วนะคะ พี่ๆอาจจะหลงหูหลงตาไปบ้างแบบเนี้ยนะคะ คือติดไปบ้างแบบนี้ก็ไม่เป็นไร พี่ๆก็เอาไปปลูกบอนสีได้เลย หรือไปใส่ต้นไม้อื่นก็ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ ป้าแมวขายให้โลละ ยี่สิบบาทค่ะ โลละยี่สิบบาทนะคะ ค่าส่งห้ากิโลสามสิบบาทค่ะพี่ๆถ้าเป็นปลายทางขอช่วยป้าแมวซื้อ อ่ายี่สิบกิโลขึ้นไปนะคะ พี่ๆจ๋าเพราะปลายทางอ่ะป้าแมวส่งไปแล้ว บางทีก็บวกป้าแมวเป็นร้อยเลยนะคะป้าแมวมี มีมีใบสลิปส่งให้ดูนะคะ พี่ๆ อ่าบางทีป้าแมวก็จะส่งแบบ
ใบล้วนเลย
หนึ่งกล่อง ส่งไปให้พี่ๆก่อน คือเป็นเก็บเงินนะคะบางท่านก็ตกใจป้าแมวของยังมาไม่ถึงเลยทำไมเก็บตังค์ฉันต้องห้าร้อยยี่สิบบาทล่ะป้าแมวก็ต้องคุยทางโทรศัพท์ให้ฟังนะคะว่า คืออันไหนที่เป็น อี เอ็ม เอส ที่เก็บตังค์อ่ะเขาจะส่งถึงก่อน แล้วส่วนที่ป้าแมวไม่ได้ส่งเป็น อี เอ็ม เอส คือส่งธรรมดา จะช้าประมาณวันถึงสองวันนะคะ พี่ๆนี่ป้าแมว อ่ามาบอกให้ฟังนะคะ แต่ว่าป้าแมวจัดส่งให้ครบทุกท่านค่ะ นะคะ หรือจะชอบใบฉำฉาของป้าเกิดก็ได้นะคะ บอกป้าแมวได้ป้าแมวไปไปเอามาให้นะคะ ส่วนมาก ป้าเกิดป้าแมวก็ต้องวิ่งไปรับเองนะคะ เพราะป้าเกิดบางทีก็ไปรับจ้างตัดไม้บ้าง เก็บไม้มาขายบ้างนะคะพี่ๆนี่นะคะ ยังไงก็ช่วยอุดหนุนใบฉำฉาป้าแมวด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ป้าแมว แล้วก็ช่วยเหลือป้าแมว เอฟ ซี อ่า เอฟ บอนสีแม้กระทั่งใบฉำฉามาตลอดเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็ขอกราบสวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ